สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคเหมาะมาเล่นที่นี่โดยเฉพาะมันนึกยังไงก็ไม่รู้
ไฟดับเลยนะ
โอ้แม่แม่สีทองช่างงามผุดผ่องแผ้วพันอยากจะได้มาลัยของท่านมันนึกยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยไอ้ขี้งก
โอ้อีเป็นจากเลิดเหมือนระเบิดคาบอมอยากจะได้มาลัยหอมหอมมันนึกยังไงก็ไม่รู้
ไปรับตังค์
ขอบคุณพี่สาวครับ
ใจฉันเต้นเหมือนกองเทน
ทำไม
อยากจะเห็นตังคนดูโอ้โนโอ้โนโอ้โนโนแม่นางเอ้ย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 
ยังไม่พออีกนะ โอ้ได้ขนาดนี้พอแล้ว
ไอ้หนูว่าพอใจพี่ค่าน้ำมันยังไม่พอเลย ไปหลงมาดิ
สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคเหมาะมาพบแม่แม่โดยเฉพาะมันนึกยังไงก็ไม่รู้
เอาไง ตรงไหน
เห็นแม่แม่มาไม่น้อยสักคนละร้อยได้ไหม
ลำด้วยเลยหนูลำด้วย
ไม่เห็นใครเดินเอา
ลำด้วยเลย
หนูรับไม่เป็น
มาให้ มันนึกยังไงก็ไม่รู้ใจผมเต้นมันกองเทนเนี่ย
ทำไมเหรอ
ก็อยากจะเป็นลูกเขยคนดูโอ้น้องน้องโอ้น้องน้องไม่นอนเอ้ย
โอ้โห ลองดูได้พี่น้องนะจะปวดหัว
ไปเถอะ
เอ้ยเออเงยไปพระเอกสองตัวนี้
รับรองไปแล้วจะปั่นป่วน
อย่าเผลอไปสบตามันเชียว